มาแล้วนะครับให้ฟังเพลงก่อนนี่ ชาวสวน <laughs> ใครรู้จักเพลงนี้บ้างหรือเปล่าครับ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะฮะเดี๋ยวรอกันนิดหนึ่งสวัสดีครับ คุณหนึ่งฤทัย อ่าหลายท่านเลยก็ <laughs> อ้าวหนึ่งห้าเจ็ดพอดีเออมันตัวเลขนี้มันมาตราหนึ่งห้าเจ็ดอ่าเกินไปแล้วนะฮะ อ่า สวัสดีครับมาตามนัดนะฮะเดี๋ยวจะพาชมสวน ยามบ่ายของวันอาทิตย์วันนี้เบาๆแล้วจะบอกว่าโทมัสนี่ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ วันนี้ไม่ได้ให้จองนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ วันนี้ไม่ได้ให้จองเพราะมีเจ้าของหมดแล้วไอ้ที่กำลังจะสุกเนี่ยต้องต้องลดหน้านะเดี๋ยวเขากำลังลูกเล็กๆอ่ะเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวโตก่อนเดี๋ยวจะประกาศอีกครั้งนะครับ ขอบพระคุณท่านที่สนใจแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ให้จอง จะพาชม อ่า ใครที่จองไว้ ก่อนหน้านี้แล้ว confirm แล้วกำลังจะได้นี่แหละครับ พวกที่อยู่บนนี้แหละฮะเดี๋ยวจะเก็บอีกทีหนึ่งน่าจะวันพุธ <laughs> อ่า นี่ ได้ยินเสียงเพลงไหมเนี่ย คุ้นไหมเพลงนี้ใครคุ้นบ้างฮะ เป็นเพลงประกอบหนังเรื่องหนึ่งที่ผมดูแล้วชอบมากนะ ชื่อเรื่อง A Good Year พระเอกมันทำไร่องุ่น <laughs> พระเอกมันทำไร่องุ่น นี่ฮะ อ่ะดูมะเขือเทศกันดีกว่า อ่านี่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 เริ่มต้นเลยเนี่ย เป็นไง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  อ่าใช้ได้ไหม อ่า เป็นไงฮะใช้ได้ไหมฮะ อ๋อนี่ มีเจ้าของแล้วนะจ๊ะ นี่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  นี่เปิดกล้องหน้าเนี่ยทำไงเนี่ยจะเปลี่ยนกล้องกัน เปลี่ยนมุมกันฮะ นี่ ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวจะถ่ายให้ชัดขึ้นนี่ไงฮะ นี่คือ สวนมะเขือเทศในโรงเรือนนะครับ อ่าเอาบรรยากาศมาฝากกันยามบ่ายๆเช่นนี้ อ่านี่ฮะ อ่า วันนี้บอกแล้วเบาๆวันนี้ไม่มีอะไรมาก นะก่อนเข้าไปกรุงเทพฮะเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องเข้าไปกรุงเทพตอนนี้อยู่เชียงใหม่นะครับ อ่าอากาศก็ดูแปลกๆนะ เหมือนฝนจะตกอ่ะแต่อุปกรณ์อุตุเขาเตือนว่าจะมีพายุนะ อ่าอย่างที่เห็นนี่นะฮะ น่าทานมากโอ้น่าทานจริงๆครับ กินล่อเข้าไปลูกหนึ่งนะฮะ เจ้าของฟาร์มน้องมีนา น้องมีนาตอนนี้ เพิ่งตื่นนอนเมื่อกี้นะได้ยินเสียงร้องไห้อยู่ ก็เลยไม่เอามาไลฟ์สดด้วยฮะ <laughs> เดี๋ยวต้องมา เดี๋ยวต้องมาเจรจากันเด็กอ่ะพอตื่นนอนเริ่มใหม่ๆก็จะงองแงถูกไหมนี่เห็นไหมอันนี้มะเขือเทศนะครับไม่ใช่แอปเปิลนะครับ อ่านี่ก็ พื้นดินคืออย่างนี้ฮะ อ่าอยู่ในกระถางนะ ให้น้ำก็อยู่ในกระถางให้อาหารก็ใส่ในน้ำนะครับนี่ อ่านี่ กันแดด กันฝนอ่าไม่ได้กันแดดนะฮะเอ่อกันฝน นะครับกันลม อ่า อ่า นี่เลย อ่าพามาดู นี่ อ่าอ้าว Top News ถามเรื่อง Top News อ่ะคุยเรื่อง Top News ได้นะฮะใคร อยากจะคุยเรื่อง Top News สัปดาห์แรกเป็นอย่างไร อ่าเป็นยังไงบ้างสัปดาห์แรก เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ลูกนี้ลูกใหญ่มาก เนี่ย โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้มันแดงเยอะมากเลยอ่ะท่านผู้ชมใช่ไหมฮะเทียบกับคราวที่แล้วที่เราดูกันนะ เออคราวที่แล้วมันไม่แดงเยอะอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยฝั่งนี้เยอะเลยเนี่ย เนี่ย โอ้ยเดี๋ยวฝั่งโน้นเยอะเยอะกว่านี้อีกฮะเดี๋ยวรีบเดินดีกว่า เพราะวันนี้เวลาน้อยนะฮะเดี๋ยวต้องไปขึ้นเครื่องแล้ว เออเพิ่งเสร็จงานเมื่อกี้เอง มีนาก็ดันเพิ่งตื่นนะร้องไห้งองแง นี่ โอ้โห นี่คือวิถีของชาวสวนมะเขือเทศนะฮะ ก็ฟังเพลงไปด้วยนะฮะ เออ นี่อันนี้อันนี้ยังไม่สุก อันเนี้ย เอ่อน่าจะเป็นรอบถัดไปโน่นเลยถ้าจะเปิดจองก็อันนี้แหละฮะเยาวชนฮะเยาวชนมะเขือเทศเนี่ย ถ้าใครจะจองนะในอนาคต <laughs> ฝากต้นเขาไว้ก่อน <laughs> แต่วันนี้ย้ำนะฮะวันนี้ยังไม่ได้เปิดจองนะครับ พาเที่ยวชมเฉยๆ แก้เบื่อสำหรับบ่ายวันอาทิตย์สำหรับหลายๆคน นี่ครับ อ่านี่เราเดินมาจนสุดนี่เลยนะเดี๋ยวจะสัญญาณไม่ค่อยดีฮะเพราะว่า ขออภัยนะฮะเพราะว่าเดินมาไกล Wi-Fi ฮะ ฐาน Wi-Fi อยู่ในบ้านฮะนี่มันอยู่หลังบ้านฮะ อ่านี่นะครับ สำหรับ Top News สัปดาห์แรกนะครับ อ่ามีเห็นคนถามกันเข้ามาเยอะเมื่อสักครู่นี้ ก็สัปดาห์แรกมีอะไรขลุกขลักบ้างขออภัยนะฮะ อ่าสำหรับ Top News สัปดาห์แรก รายการก็เพิ่งจะออกอากาศนะฮะ สถานีเล็กๆอยู่ในซอยลึก นะ แต่ก็ทุกคนก็เต็มที่ทำงานกันเต็มที่เพื่อท่านผู้ชมเพราะว่า คิดถึงกัน มาเจอกันแล้วพอคลายคิดถึงกันได้บ้างไหมฮะ รายการ Top News นะครับต้องการให้มีการ feedback ยังไงปรับปรุงอะไรยังไงบ้างบอกกล่าวกันเข้ามาได้นะครับ ย้ำนะครับวันนี้ ไม่ได้ให้จองมะเขือเทศนะฮะวันนี้ไม่ได้ให้จองมะเขือเทศวันนี้เจตนาเดียวก็คือพาเที่ยวชมสวนว่ามันออกแดงเต็ม อ่าก็พร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยวในวันพุธนี้ใครที่จองไว้นะครับ อ่ามีเจ้าของหมดแล้วพูดง่ายๆแดงๆเนี่ย แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครมีเจ้าของแล้ว <laughs> ไม่เหมือน นี่นี่นี่โอ้โหดูสองลูกนี้ฮะ แหม จะเด็ดทีเดียวเสียทั้งคู่ นี่ เห็นไหมอ่าส่วนวันจันทร์วันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวตอนเช้านะใครสนใจตามได้นะฮะ ผมจะมี รายละเอียดเพิ่มเติมลึกสุดใจ เรื่องที่ดินป่าแม่สมพรและลูกๆหน้าตาที่ดินมันเป็นยังไงเอกสารหลักฐาน แล้วก็ปมสำคัญเนี่ย จุดตายอยู่ตรงไหน เดี๋ยวว่ากันด้วยหลักฐานข้อเท็จจริงพรุ่งนี้เช้า ใครสนใจติดตามได้นะครับรวมไปถึงเรื่องกรณี เอ่อเรื่องที่ถูกธนาธรถูกร้อง ให้ศาลปิด แล้วก็เพิกถอนการ เผยแพร่ เฟซบุ๊กไลฟ์เรื่องวัคซีนแล้วเขากล่าวหาพาดพิงสถาบัน พรุ่งนี้เนี่ยศาลนัดนะฮะศาลนัดอ่านคำสั่งว่าจะเอายังไงนะครับก็เดี๋ยวดูกันตั้งแต่เช้ามีรายละเอียดข้อมูล เพิ่มเติมเพราะว่าล่าสุดเขาก็โพสต์ เฟซบุ๊ก เพิ่มนะ สำหรับธนาธรอุ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ดกเลยฮะ นี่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  นี่นี่นี่โอ้โห โอ้โหนี่ วันนี้ขออภัยด้วยนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยว วันพรุ่งนี้เจอกันแต่เช้ามืดเช้าตรู่นะฮะ อ่าท่านผู้ชมถามมาเดี๋ยวตอบซะหน่อยอ่าถามเรื่องอะไรมาหลายเรื่องเลยเนี่ย เรื่องของ ที News อ่าเอาน้องมีนาก่อนน้องมีนาไม่อยู่หรือคะน้องมีนาอยู่ฮะแต่ว่า เอ่อเพิ่งตื่น กำลังงอแงอยู่น้องมีนากำลังงอแงอยู่ <laughs> ก็เลยไม่ได้เอามาด้วยเพิ่งตื่น เออแล้วก็เจอ เอ่อได้เลยเจอกันพรุ่งนี้อ้าวครับเจอกันพรุ่งนี้ครับยินดีเลยครับเจอกันนะฮะ อ่าทุกวันนี้ยังดูผ่านมือถืออยู่เลยโอ้ก็ได้นะครับ แล้วมันคอมเมนต์ได้ด้วยนะดูในมือถืออะ แต่มันจะเปลืองเน็ตนิดหน่อยนะ <laughs> อาจจะเปลืองเน็ตนิดหน่อยส่วนดิจิทัลเรายังไม่ได้นะฮะ เอ่ออดใจก่อนเดี๋ยวในอนาคตค่อยว่ากันนะฮะ ในอนาคตค่อยว่ากัน ผู้ประกาศทีนิวเก่งทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เออ รุ่นใหญ่นี่หมายถึงคุณกนกใช่ไหมฮะ <laughs> หมายถึงเจ๊ปองใช่ไหมฮะรุ่นใหญ่ เออส่วนหนุ่มสาวนี่ก็น่าจะหมายถึงน้องนุ่นเออแล้วก็ เออน้องอุบลรัตน์ใช่ไหมเออแต่ละคนเก่งๆเป็นคนเก่งๆนั่นนะฮะต้องยอมรับเลยนะครับ อ่าก็ส่งกำลังใจให้กันนะครับน้องมีนาหายไปไหนน้องมีนาเอ่ออยู่กับแม่ฮะ แม่กำลังอุ้มอยู่ฮะงอแงหายงอแงแล้วนะ อ่าแต่ยังไม่ให้เข้ามาหรอกน้องมีนา เอ่อเวลางอแงเนี่ยเดาอารมณ์เธอไม่ถูก อ้าวมีนาอยู่นี่เอง มานี่มานี่ทำไมทำตาอย่างนั้นล่ะ เอ้าหัวเราะหัวเราะทำไมทำตาอย่างนั้นล่ะ โอ้ย แกล้งพ่อ อ้าวเดี๋ยวพ่อตามนะอ้าวมีนาพ่อจะจับมีนาแล้วนะ ไป มามามาอ่ะทักทายหน่อยสวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ไม่เอาไม่นอนสีค่ะ
อ่าเรียนอยู่โรงเรียนอะไรคะ
ไม่นอนสี
โรงเรียนชื่อโรงเรียนอะไรคะ
อืมขึ้นเรียนไม่นอนสี
ไม่อมสิคะไม่อมมือค่ะอ่าเดี๋ยวคุณครูคุณครูดูอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวคุณครูเพื่อนๆดูอยู่ด้วยนะ เออน้องมีนาอยู่จังหวัดอะไรคะ
อืมเรียนหมด
เชียงใหม่ น้องมีนาร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหม เพลงอะไรดี อ่าเดี๋ยวพาชมมะเขือเทศหน่อยได้ไหมไหนมีนาลูกไหนใหญ่สุดอ่ามีนาพาดูหน่อยเร็ว ลูกไหนใหญ่สุด ลูกไหนใหญ่สุดมีนาว่าลูกไหนใหญ่สุด ฮะ ลูกไหนใหญ่สุด พ่อว่า
มีน้ำไม่
ลูกนู้นนะลูกนู้นใหญ่ไหม ลูกนู้นใหญ่ไหม
ไม่รู้มีน้ำไม่รู้ค่ะ
เหรอมีนาชอบลูกไหนอ่ะเดี๋ยวไปชี้ที่ จองลูกไหนไว้เดี๋ยวเขียนชื่อไว้
น้อยไม่น้อยชอบรถ ที่มันแดงแดง
ลูกที่มันแดงๆทำไมล่ะ
ที่มันสดสดน่ะ
ที่มันสดๆเหรอมันสดทุกลูกเหรอลูกมันอยู่ในต้นน่ะ นะ ชอบที่มันแดงๆเหรออ๋อสุกๆชอบที่มันสุกๆอ๋อพ่อก็ ตีความผิดนะ <laughs> เขาไม่ได้บอกว่าสดเขาบอกว่าสุกมันแดงเออพ่อเนี่ยแหมขอโทษนะพ่อพ่ออู้ผิด <laughs> ทำมีนาเพิ่งตื่นอ่ะทำไมทำตาอย่างนั้นล่ะ วาย <laughs> วายเล่นซ่อนหาเหรออ่ะเดี๋ยวพ่อเดินมาทางนี้นะน้องมีนาจะตามมาไหม อ่าตามมาแล้ว อ่านี่นี่นี่เจ้าของสวนฮะมีนามีฟาร์มอ๋อ มา เขี่ยตูดพ่อนี่ เออเออเออมาแล้ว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  นี่ นี่ ดิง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  เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเจ้าของฟาร์มเนี่ยอ่า อ่าน้องมีนานี่หลายคนถามเข้ามานะครับอายุ สามขวบกับอีกแปดเดือนใช่ไหมลูก แปดเดือนแล้วเนาะ อ่าสามขวบแปดเดือนแล้ว แล้วกำลังจะ กำลังจะขึ้นอนุบาลหนึ่ง อ่าอ่ะ พอแล้วเดี๋ยวพ่อต้องไปขึ้นเครื่องแล้วพ่อตกเครื่อง มีนา bye bye คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาหน่อยแล้ว bye bye สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะแนะนำตัวสุดท้าย ชื่ออะไรคะ รูดซิปปาก ก็ทำท่ารูดซิปปาก อืมร้ายกาจนะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ขออนุญาตนะฮะ อ่า พ่อลูก สองคน ขออนุญาต อ่า ลาไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะฮะ มีนาบ๊ายบายกับพ่อเร็ว บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ วันนี้ยังไม่ได้จองนะฮะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ บ๊ายบาย ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ <laughs> เออทำหน้าอย่างนั้นล่ะ บ๊ายบาย จุ๊บดิ จุ๊บ